สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพาตามในทางพ่อหล่อนนะครับพ่อหล่อนฝันดีฝันเห็นแม่เถงนะครับเพิ่นว่าฝันเห็นกันน้ำใดบ่ออกเลขบ้านก็ออกอายุนะครับก็ลองไปตามความฝันพ่อหล่อนนะครับแล้วเพิ่นได้เลขธูปมาแต่ไสบ่รู้นะครับถือมาแต่เช้าบอกว่าได้มาแรงดีนะครับก็เลยเอามาแบ่งปันลองไปติดตามกันเลยครับ อ่ะสวัสดีครับพ่อหล่อนครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เออสวัสดีครับ สวัสดีครับ
มื้อนี้ก็
อืม
เห็นพ่อหล่อนมาแต่เช้าเนาะว่ามีตัวเลขมาให้นะครับ ว่าเพิ่น
เออ
ได้เลขมาก็เลยสงสัยจะได้เลขหยังมาว่าซั่นดอกได้เลขหยังก็พอมาฝาก
โอ้พ่อหลอนก็ได้แปดเจ็ดเก้านี่ล่ะมาฝากก็ได้
อืม
กับฝันเห็นไม่เถงไปสละ
อืมเห็นมีเถียงไหมครับ
เออฝันไม่เถงมันแต่เก่ามันมักออกเลขเนี่ยมันฝันไม่เถงเลขเพิ่นก็หาหนึ่งเลขบ้านเพิ่นนั่นน่ะ
หรือบ้านหาหนึ่งเนาะ
เออ อายุเพิ่นก็เจ็ดสิบสี่ปี ไปซ้ำนี่ละบ่ได้ฝันน้อยฝันหลายดอกฝันซ้ำนี่ละ
อายุเพิ่น อืม โอ
เอ้อ
มีความฝันกับเลขทูปเนาะ
เออมีความฝันกับเลขธูปนี่ล่ะมาส่งมันเป็นคือเดี๋ยวเขามาส่งแม่ว่ามันถืออยู่บอกเฮ็ดจังได
ครับ เนี่ยเดี๋ยวเอาเดิน
อืม
ได้เพิ่นมาแต่เช้าไหม
เออ มาเฝ้าอยู่นี่ถามมาส่งเลขมาส่ง
เออ
เลาว่าเอาเลขบ่ซั้นเดะ <chuckles> งง
เอาคือมักแท้เอามาส่งกันหน้าว่าซั่น
ว่าสิ
เออ
นั่นล่ะมันก็งามบ่คันเบิ่งเอาสลัดนั่นก็ได้ตัวเลขก็ได้
เอาไปเบิ่งไปเอาไปเบิ่งไม่ตุ้ยเฮา หยุด
นั่นน่ะเห็นตัวเลขบ่นั่น
เบิ่งเบิ่งเลขมาส่งเพิ่นว่าซั่นนะครับ
เออเอาเลขมาส่งโดยตรงเด่น
อืม
นั่นล่ะเอาเลขมาส่งเอาโชคมาให้ว่าเธอไป
อืม อ่าซูมอ่ะซูมก่อนแม่ตุ้ยเจ้า
เอาโชคมาให้
ซูมจั่งเห็น เอาเห็น
เออ นั่นน่ะเอาโชคมาให้
อืม เห็นเนาะอืมเอาใกล้ๆ
อือ เห็นแต่ไม้ว่ะ
เอาไป
เอ้ย นี่มันบ่
ตุ้ยทำไม
เออนี่ให้ตัวมันก็ได้
อ่ะให้ตุ้ยต้องขยายเบิ่งขยายได้ปะเออ
กล้องนี่คือขยายบ่ได้
โอ้ยเจ้าขยายได้ดอกข่อยบ่ขยายให้
นั่น
เปียกอยู่ข่อย
โอ๊ย เห็นอยู่ เห็น เห็น เห็นแล้ว
เห็นเด้
เห็นอยู่ชัดอยู่นั่นเด้
เอา เด้ไปได้บ่คงไม่ตุ้ยได้ดอก
เห็นตัวเนาะชัดเจนกันเนาะไม่ให้ตัว
บ่บ่ชัดปานใดดอก
แปดเจ็ดเก้าเนาะ
งามกันเนาะ เจ็ดเก้าแปดเจ็ดเก้า
อ
เห็นอืยู่กล้อง
ม
แก้วปานนั้นว่า
อันนี้มันซูมบ่ค่อยได้
เด้ใครต้วงข่อยบ่ซูมอะไรเนี่ย
ซูมอยู่แต่ว่ามันฮ้องเป็นเห็นอยู่
แปดเจ็ด
ฮ้องบ่ชัด
เก้านะครับอืมแปดเจ็ดเก้าละนะครับเบิ่งชัดแล้วนะคือว่าแปลกมากนิมิตหมายไหมพอหล่อนได้มีหอดเลขทูป
จุดถูกท่านแล้วอยู่ควรถูกไปหอดหมอรวยมาพอดี
เด้ เด้ว่าสิโทษเอิ้นนี่เหรอวะเด้
เอ้ยเว้าแล้วแม่เต่าสร้างว่าทั่วทั่วหมอรวยว่าซั่น
อืม
บ่จะควนถูกขึ้นผู้นั้นผ่านมาพอดีมาคือเกี่ยวแต่ว่า
เขียนแน่ไหมตุ้ย เออเนาะเขาแม่น
ประกอบกันเลยว่าดีอยู่
แม่นเทวดาสุขใสบ่เหรอ
ใช่ไหมเอ้าคือยังท่านจะบอกแล้วอยู่ควนถูกไปหอดแล้วตัวเดียว
เขียนไหม ให้เป็นพอนะ
ควนถูกไปหอดพอดีไหมเอ้าดีเกินบ่
พ่อหล่อน เอาไงเด้อ
มันไม่ไปไปมา
เอานะครับ
ผู้ใดบ่มีเงินค่ารถก็ซื้อเอาโลดแปดเจ็ดเก้านั่นน่ะ
อืม
อืมกับเจ็ดสี่กับห้าสิบเอ็ดนั่นน่ะมัน
ครับก็ฝันนะพ่อเนาะ
มีเลขส่ำนั้นเท่านั้นล่ะบ่มีหลายดอก
อืมเป็นอายุอันแม่เท่งเนาะพ่อเนาะ
เออ อายุอายุเพิ่นนั่น
อายุเพิ่นก็เรียกบ้าน
อ่า เรื่องบ้านเพิ่นนั่นห้าสิบเอ็ด
เพิ่นหมู่ใดครับพ่อ
ห้าสิบเอ็ด
เพิ่นหมู่ใดครับ
หมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่งอะเนาะอ่านะครับหมู่หนึ่งเด้ออืมอืมอาชีพก็ได้อ่ะแล้วก็พอฝันเห็นเพิ่นมันออกเรียกบ่ได้บ้านก็อายุแต่พอแล้วก็
แม่น
อืมนะครับเพิ่นหมู่หนึ่งเด้อนะครับเลยเขียนหมู่นำเลยเขียนทับให้เนาะนะครับ อืมแต่มีเลขถูกก็เลขความฝันแหละนะครับ ของพอหล่อนในวันนี้นะครับเพิ่นฝันน้อยๆเพิ่นว่าฝันก็ฝันหลายเด้งวดนี้คือฝันเห็นนั่นแม่เท่งเนาะแม่แม่เที่ยงก็
เท่ง
แม่เท่ง
มีเท่ง
แม่เท่งแล้วดอกเท่งเนาะนั่นแม่เท่งออกแม่เท่งนะครับ
ชื่อบุญเพิ่นชื่อว่าทองจันทร์
โอ้ซื้อเรียวท้องจันทร์
เออ
อืม
<laughs>
อืมครับสิมีเลขถูกเพิ่นให้มานำบ่ได้มาแต่ไสบุถือมาแต่เช้าเลยเลขถูกเพิ่น <laughs> เออ
มาจุดธูปหาหมอรวย <laughs> พอดี
<laughs> จะถูกมากพอดีเลย
มา
ว่าสิเอิ้น
เออแปลกแปลก
ว่าสิเอิ้นพอดีคือมาพอดีใช่ไหม
เออ
อืมฝันขนาดไว้เนาะ
กำลังทางลี่บอกอยู่
เออ
ว่าเอิ้นเอาหมอรวยมาสั่นทุกคนตู้ไปฮอดมาพอดี <laughs> เรียกกันซะมันงามเนาะ
อืม ครับผม
แปดเจ็ดเก้าอะ
เอาครับเป็นเจ็ดเก้า
เออ เออ
แปด
จะเป็นยังไม่ตุยจะเอ็ดไปทั่วเลย
ห้องว่าไง เดี๋ยวนี้ก็
จะกันจับใครได้แหวนะครับเออแล้วก็กล้องก็ยับเข้ามายับกล้องเข้ามาหาของมันเห็นยังไงตัว
เออ
เออสิยื้อของลมหยัง
บ่ค่อยเห็นเนาะ
กระซูมกล้องของตัว
มันเห็น เห็นอยู่
โอ้ยมันก็เฮ็ดให้เอานะครับโอ้ยขออนุญาตเด้อพี่น้องสอนกันขั้นนี่ล่ะ
เห็นอยู่นะ
เก็บเพราะว่าแล้วมือใหม่เนาะมันบ่แล้วเป็นดอกเบิ่งแล้วนี่ง่ายว่าบานเนี่ย
ไงบ่บัดนี้
เออของซุ่มไปเนาะเขาก็งับเข้ามาตัวเออของผู้
ว่ามันซุ่มบ่หัน
อืมเอาเถอะละพี่น้องเนาะ
เพิ่นซุ่มใส่เลขกันนั่นเพิ่นเลย
เออเอาคนเรียนแล้วคนลืมซุ่มว่าคนเฮ็ดแปลกไว้ให้เอาซะละครับอายุนะครับที่พ่อหลอนฝันเนี่ยเนาะ
อยู่เพ่งเจ็ดสิบสี่
แม่เท่งเนาะคืออายุ เจ็ดสิบสี่ปีนะครับ อืมบ้านเลขที่ห้าสิบเอ็ดเนาะ เลขธูปพ่อหล่อนจุดให้จุดให้คือแปดเจ็ดเก้าเด้อนะครับ อืม ตามนี่แหละครับผม
คิดว่าในบ่ใช่เขามามื้อนี้
อืม
<laughs> คิดว่าจังไดบ่คืออยากเข้ามามื้อนี้
เดี๋ยวว่าอยากเอาโชว์มาให้พี่น้องอีกที่ว่า
เออ
นะอืม
ว่าสิเอิ้นพอดีจังสอดพอโวว่า มันยังนั่นว่าเอาเลขมาว่าซั่นเลขอยู่ไส
เลขธูปเนาะมันบ่เคยถือจักมาจักเสียเด้วันนี้เลยอยากถือเลขธูปมาให้
เออ
แล้วก็มีความฝันมาฝากพร้อมเนาะ แต่สิเว้ายังไปหลายมัน แนวเพิ่นฝันหน่อยไหม
ไม่ได้เว้าดอกฝันส่ำใดก็เว้าส่ำนั้นล่ะ
บ่ อืม ว่าไงเห็นคนผู้นี้
มันเป็นฝันส่ำใดก็เว้าส่ำนั้นบ่บ่บ่
เห็นคนผู้นี้หรอกว่าอายุก็ บ้านเลขที่เท่านี้มันว่าไง อืม ว่าเจ็ดสี่ก็หาหนึ่ง แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยก็นี่ละ เลขฟันนี่แหละเจ็ดสี่ก็หาหนึ่งเด้อพี่น้อง เอฟ ซี นะ
บ่ไปหาเก็บของห้างบ่บ่เฮ็ดดี
บ่ได้มักเลขธูปก็จะเอาเนาะนะครับ
ค่ะ
แต่ว่างามอยู่แปดเจ็ดเก้า ป้าดเลข แต่ว่าก็เป็นเลขนางเอกพระเอกผมได้เลขตัวนี้งามงาม แปดเจ็ดเก้าเนาะ อืมบ่ตัดให้เด้อนะครับตัดเอาเลขธูป อืม
เลขมันสูง
อืมถ้า เลขอายุก็เลขบ้านมันซื้อง่าย มันมีสองอันหนึ่ง <laughs> นี่คือ
มันจะแกล้งเนาะ
<laughs> ถ้าคลิปนี้จะคอนเทนต์ตลอดเลย เออ นะครับ อ่ะช่วยเลขทีนึงไปตุ้ยเขามัน มันฝันหน่อยว่ามีแนวว่าอะไรดอก
เวลามันตั้นใกล้แล้วเด้
นะครับ เอาไปตุ้ยบอกแทนเนี่ย
เว้าว่าพญาหล่อนเอาเลขมาให้
เว้ยว่าอายุผู้ตายผู้บ่เป็นว่าตาย
พญาหล่อนแล้วว่าเอาเลขบ่แล้วมาแต่เช้าๆพุ่น
อายุผู้ฝันเจ้าเนี่ย
ว่าเอาเอาว่าสิโทรเอิ้นหมอรวยสอด
อืม
คืออั่นมาพอดีแต่เพิ่นน่ะโอ้
จุดจุดธูปบ่ทันแล้วอยู่ทางนั้นมาแล้ว
อืมอายุเพิ่นเท่าใดผู้ใดก็พอหลอดฝันเกี่ยว
อันแล้วก็อั่น มันฝันเกี่ยวแม่ยายเถง ฝันน้อยๆดอกเพิ่นว่าอั่นฝันยามนี้ฝันแบบนี้มันมักสิออกซุเที่ยว่าซั่นอายุแม่ยายเถงเจ็ดสิบสี่ปี เลขที่บ้านเพิ่นห้าหนึ่ง ห้าสิบเอ็ด อันฝันแบบนี้มันออกซุเที่ยเพิ่นว่าเพิ่นฝันน้อยๆส่ำนี้ล่ะ
ครับผม เอาเลขธูปแปดเจ็ดเก้าเนาะ
เลขธูปแปดเจ็ดเก้า
เอาให้โชคให้หมาน้ำพอหลอดเด้อนะครับในวันนี้ ก็ถือว่าตัวเลขชัดเจนเนาะ เพราะฝันเจ็ดสี่กับหาหนึ่งเลขธูปแปดเจ็ดเก้าเด้อนะครับเลขธูปประตัดให้ แต่ว่าฝันเนี่ยนำเลยพี่น้องนะครับเพราะว่าเพิ่นฝันเห็นผู้นี้น้ำไหลออกน้ำนั่นเพิ่นว่าเอาให้โชคให้หมานสำหรับในทางของพอหลอดในวันนี้เด้อครับสวัสดีครับ